ลูกน้องแทนที่ไก่ไม่ร้องให้มา
ลูกน้องของใคร อ่า ไอ้ผมมันก็ด่าอยู่เนี่ย
เดินเลยเรามีเรามี
ทำเนี่ย
ถ้าเกินจากสมาชิกแชร์แสดงว่า
แปด พระเจ้าอยู่หัวเอาเอานี่พระเจ้าอยู่หัว
น้องถามมา
บอกเออปโท
มันตีขึ้นมา
เฮ้ยมันไปทางนี้ มันไปทางนี้ รถมันกระหัวมันกลับหัวมันเติมแก๊สแล้วมันกลับหัว แล้วไอ้นี่มันก็ไปด้วยความเร็ว นั่นน่ะโอ้เดี๋ยวนี้เอ่อมีมีมีจอหมุนด้วย โอ้
ต้องมาเรียนโตดี
อ่าไล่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 สุดยอดสุดยอดสุดยอดยกให้เลยยกให้เลย
ได้เลย เดี๋ยวเลย
เข้าใจทำ
เห็นหน้าหน่อย
ก็วันนี้นี่สิบปีแล้วมั้งเนี่ย
นานแล้ว
เคยไปถ่ายให้ผมตั้งแต่ห้าหนึ่งผมจำได้
ใหม่แล้ว
เป็นใหม่แล้ว
ไอ้นั่นใช้แผ่นมั้งรุ่นห้าหนึ่งรู้สึกจะเป็นแผ่นนะ
เออ ผู้เป็นนักร้องเสียงดีหน่อยคือสลัม
ไปไปไปเรื่อย
ไม่ลงมา
กว้างด้วยนะ
ๆ
กว้างด้วยนะหน้ากว้าง
จากพี่จอยก็กระดิ่ง
องศา
สิบห้าวันใส่กันที เอาโหเดี๋ยวนี้ทันสมัย เดี๋ยวกลับมาใหม่กลับมาใหม่
กลับไปที่นึงที่นึง จ้าเอ๋
สมาชิกใหม่มาจากสารยา
นั่นได้เลย
เดี๋ยวเปิดดูที่คลิปดี
ขอนั่งคนเดียว
ที่งานบวชมี
คิดกันหน่อยคิดกันหน่อยเดี๋ยวมาแล้วนะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมา
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ชิดไปสิบปีนะ
อ่านี่ซอสติ๋ว
นี่ขนมเปี๊ยะจีทอง
ต่างมาแล้ว
อืม
บอกไม่ใช้ตามไป
นั่นหมดหรอ
ม้วนเนี่ยมัน ถ่ายแล้วลาก
มัดเป็นมัดแล้ว
ถ่ายไปเลยมีโทรถามแล้วนะเดี๋ยวมารับด้วยนะ
จะได้
เรื่องของพี่เสวกมา ไม่ไม่ นะพี่ถามว่า
เออเราคนละ
หนูให้แลกไหมแบงค์ห้าร้อยอ่ะ
ออกไปถามคน
เออเดี๋ยวก็มีคอนเขาช่วย
เอาเข้าเลยเหรอ
สั่งแล้ว
ซื้อคนใส่ไง
นี่คือสวัสดีวันนี้
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่พอดีพอดีอยากได้
แล้วขอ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 เวลาสมาชิกสักครู่นะฮะขณะนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะครับ ก็เป็นการรับประทานแชร์ในงวดสุดท้ายของรอบนี้ ท่านที่ได้แชร์วันนี้ก็คือมีท่านประธานชมรม วิทยุ
ต้องจับไหมเนี่ย
โทรทัศน์และได้จัดรายการนครปฐมแล้วก็ประธานชมรมสื่อสังสรรค์ด้วยนะครับนะณโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านประธานสื่อสังสรรค์นะครับ ท่านสุธีชาวสวนนะครับได้ กล่าว มัทุรสวาจานะครับ ข้อคิดต่างๆ เพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยอะไรเหล่านี้นะครับ ขอเรียนเชิญครับ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรลูกขอให้แนะนำตัวเลยกัน
อืมอืม
เออ
วิโรจน์ครับ
อ่าวิโรจน์นะครับ
ชื่อเล่นชื่อเล่นเฮียซองเฮียซอง
คนนี้ สถานี
ปุ๊กค่ะปุ๊กค่ะ
ปุ๊ก
ครับสถานีเดียวกันครับ
ค่ะ
โอเค
ครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณกลุ่มแชร์นะของกลุ่มแชร์สร้างสรรค์สังสรรค์สร้างสรรค์
สังสรรค์
ของวิริยะนะฮะ
อ่าสังสรรค์
คือผมในนามของว่าจัดสมมติให้ผมเป็นประธาน
ค่ะ
ก็ร่วมกันมาประมาณปีนึงแล้ว
ค่ะ
เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายก็ดีใจฮะที่มีสมาชิกใหม่เข้ามาร่วม ก็เราก็ร่วมมาปีนึงแล้ว
ค่ะ
นะตอนนี้วันนี้วันสุดท้ายก็ขอให้กลุ่มแชร์ของเราเนี่ย จะมีต่อกันหรือเปล่าหรือยังไงก็ขอเดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยช่วยกัน ศึกษาหรือกันนิดนึงแล้วก็ ท่านประธานคนใหม่ จะเลือกใครให้เป็นประธานต่อคือปีนึงก็พอแล้วนะผม
ก็เอาคนเดิม
ไม่ยอมเอ
ก็
อ
ขอให้เปลี่ยนกันบ้าง
เราไม่ยอม
ตอนนี้
เออ
ไม่เป็นชาวสวนไม่เป็นชาวนาถ้าเป็นชาวนาก็ไม่เอา
ก็ผมก็อยากจะให้ ในนามของวิทยุนะสถานีวิทยุเนี่ยรวมตัวกันเพื่อเป็นต่อต้านหรือว่าเป็น
เออ
แรง ร่วมสามัคคีกันเนี่ยให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แล้วก็จะได้ค่าสปอนเซอร์ที่ดีไงจะได้เป็นข้อต่อรองกับ แล้วก็ ให้มีความสามัคคีกันที่จริงผมไม่ได้มีส่วนร่วมเลยแหละกับ สถานีพวกนี้นะผมทำเกี่ยวกับเรื่องประกันภัยนั่นเองก็ยินดีกับ เนี่ยได้มาเข้าเป็นสมาชิกผมดีใจมาก ที่จริงก็จะไม่มา
เออ เออ
อ้าว
อายุยุเยอะไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวก
เออ เดือนนี้เดือนนี้ก็เท่ากับเป็นเดือนสุดท้ายนะฮะ
เป็น
วันนี้แต่ว่าเดือนหน้า จะเอายังไงก็ขอให้เดี๋ยวขอให้ทุกคนเนี้ย ร่วมกัน จะคิดยังไงจะเอาประธานคนใหม่ เลือกใครเออ ผมผมคิดว่าน่าจะเป็น สถานีวิทยุฮะน่าจะเป็นประธานต่อ ส่วนผมเนี่ยอยากจะสนับสนุนให้ทุกสถานีดีกว่ากับทุกดีเจ ยังไงถ้ามีอะไรให้ผมช่วยให้ผมสนับสนุนผมก็ยินดีทุกๆคนนะครับขอขอบคุณมากครับ
พัน
สนุก
ท่านสอง
ดีดี
อ่า
เชิญเชิญเชิญ
อ่าอ่าอ่าอ่
ดีครับดีครับ
สวัสดีค่ะ
า
ดีครับ
อาจารย์
ท่านรองเชิญ
เดี๋ยวถามถึงถามถึง
อาจารย์
นั่งนั่งนั่งท่านรอง
วันนี้ไม่มีตังทานข้าวเราต้องมาสายทานข้าว
อ่าเชิญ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 
น้องน้องเอาเก้าอี้ให้อาจารย์พี่หน่อย
เอ้า
อ้าว
ถ่ายวิดีโอด้วยเหรออาจารย์
ได้ได้เนี่ยถ่ายได้เดี๋ยว
ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
นั่นแน่แน่
ว่า
นั่งเลย
ทำเลย
ว่าว่ารองผู้กำกับนี่มาไม่มีตังค์แล้วอาศัยมาทานข้าว
เชิญเลยครับเชิญเลย
รองผู้กำกับไม่มีแล้วใครจะมี
กี้เขายังวนถึงอยู่เลย
เออ
นี่
แล้วแล้วลองเอาติดบังก่อน
อะไร
ติดบังก่อน
อะไร
ไม่ติดเลย
อ้าว
ตัวไหนอะ อะไรอะ
ตัวนั้นดิตัวตัวแก้เมา
แค่เมาไม่มีตัวอย่างหมดเดี๋ยวรอผลิตใหม่เลยเอาตัวของแท้ว่า
นั่งเลยนั่งเลย
ได้ได้
อ่ะนั่งนี่นั่งนี่เอาเลือก
นี่ก็ได้นี่ก็ได้ผมไม่เป็นไร
เอาตรงไหนก็ได้
ไม่ได้คุยกัน
ไม่ได้เหมือนกัน
อ่าอ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออสะดวก
อ่า
ไอ้ลองนั่งเนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ถ่ายมากเดี๋ยวผมร้องเพลงคนฝันนี่
เฮ้ยนะ
เออ
คุณกลับเอาซีดีมาแจกเลยดีกว่า วันนี้สถานีมาครบ
เป็นรองกรรมการถูกหน่อยห้าสิบบาท
เออ
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวขอเดี๋ยวเดี๋ยวขอมามาอาศัยด้วยนะเผื่อได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวให้รองผู้กำกับเล่นด้วย
อ่าอ้าวเชิญเลยเชิญเลย
ดีดี
ของเรา
นั่งเลยนั่งเลย
ผมเตรียมไว้นะ
นะ
ดีนะครับ
ถามเลยว่ามีหน้าจะต่อ
อ๋อผมมันมี
ต่อนะ
พี่ล่างคือกำลัง
เติม
ไอ้โหล
กดเติมอะไรเดิม
ยาแก้เมา
อันนี้ต้องเอาไว้ที่มันอัตคัดจริง
เมื่อคืน
สมาชิกใหม่ไม่รู้
ที่แล้ว
ๆไอ้รู้ไปดูเราอ่านดิ
ไม่หายเมาด้วยแล้วก็
นะ
ปวดคอแล้วไม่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 
เราเราเราเอาของหานะผู้กำกับด้วย
ก็นี่ไงต้องสาวเสียงดู
ก็ เดิม
อ่าหนูขออนุญาตเลยนะ
ครับ
อ่าเรื่องประธานคนเดิมนะคะ
แล้วก็เดี๋ยว
แชร์ก็ต่อเหมือนเดิม
เมื่อคืนเช็ค
ทีนี้ราคาของแชร์จะเหมือนเดิมหรือจะเพิ่มหรือจะลด
เราเสนอเลยงั้น
หนูว่าพันห้ามันน้อยน้อยป่ะ
ไม่น้อย
ไม่น้อยใช่ไหม
เลย
เอาว่าไงอ่ะ
ไม่น่าน้อย
พันห้า
แล้วก็มีพวก
เท่าเดิม
เอาเอาเท่าเดิม
กดกดเติมเลยอ่ะ
ไม่ที่จริงวัตถุประสงค์ผมไม่ต้องการ ต้องให้เงินเยอะนะนะอยากให้ทุกคนมาร่วม
ใช่ มาร่วมมาคุยกัน
นั่งลงนั่งลง
นะ
มันก็เท่าเดิมนะ
แล้วอย่าให้ขาดมีอะไรก็
อ่ะใครใครจะเท่าเดิมคะพันห้า อ่ะรอเท่าเดิมแล้วกัน
อ่าโยกโยกโยก
อ่ะเอา อ่ะลงมตินะตกลง
อ่าอ่า
ขึ้นมา
แชร์ราคาเท่าเดิม
ผมไม่รู้จริงไปนั่งอยู่ตรงไหน
เราต้องการคนคนนั่งคุย
มานั่งคุยกัน
แล้วก็ที่ได้เงิน
ผมว่าอาศัยเดือนละสองพันนั่นน่ะ
เงินสองพัน
อืมพี่ไข่อธิบายเรื่อง
ผมไม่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 ทราบจริงว่าท่านไปนั่งอยู่ตรงไหน
กฎระเบียบแชร์ให้ สมาชิกใหม่ก่อนมีสามท่าน
มีในใบนั้นเนี่ย
นี่มันเริ่ม
เชิญออกมาไหม
เดือนนี้เดือนตุลาเนี่ย
กฎระเบียบ
ก็เห็นเขา
ครับเดือนเดือนตุลา
ไม่มีอะไรมากคร่าวๆเองนะลองลอง
อืม
แล้วไม่มีอะไร
พูดวาจาก็ได้
พูดก็ได้พี่ไข่
ดีท่านรองมาก็
จะไม่ได้
เริ่มใหม่พอดี
อ่า
อ่า
อ่าถ้าจะเข้านะ
สมาชิกแชร์
ต้องตัดสินใจนะรับเฉพาะคืนนี้เท่านั้นนะพรุ่งนี้ไม่รับแล้วนะเออต้องตัดสินใจนะท่านรองนะ
แม่
เออ
ผมไม่มีปัญหาครับตัดใจได้เลย
ไหนมา
ไม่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 ต้องถามแม่บ้าน
เออ
อ่าอาจารย์เชิญ
ไม่ต้องตอบนะ
ใคร
ใครสั่งไก่ ใครสั่งไก่
ก็เนี่ย
ไม่ไม่ยังค่ะ
มีคนร่วมกับสถานีอ่ะแต่ว่าเออ รวมกลุ่มกันใช่ไหม
มีการการคนลูกคนหลานก็ไปกันการสอนนะ
ทำธุรกิจได้ มีการใช้ชีวิตแล้วก็จะไปช่วยกันคนละสองร้อย
อย่างนั้น จะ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 ไอ้นี่เลยป่ะวันเปิดวันเกิดเลยป่ะอ๋อแม่ของเดือน
จอยมีอะไรก็ ขอวันเกิดด้วย
เอ
ที่แล้ว
อ
อ๋อเราเรียกว่าโต๊ะนี้ก็ได้ครับ
มีเทียนมาไหมลูก
มีเทียนมี
นั่นแหละ
แล้วคนคนเกิดเดือนนี้ไม่มาด้วยเดี๋ยว
หลักหลักแม่เลย
ด้วย
เอาตั้งตรงนี้เนาะ
ตรงนี้ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เออ
อ่าน้องเป๊อยู่ไหนคะ
ลงมา
นี่หลวงเปียเจดีย์ทองอยู่นี่นี่